นะ LG นะ ตัวนี้เปิดปุ๊บ มีเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเบาๆนะ ข้างในเครื่องนะครับมีเสียงจิ๊ดจิ๊ดจิ๊ดเบาๆข้างในเครื่องมาดูกันครับ รุ่นนะครับรุ่นก็จะเป็นนี่นะโอ้ยนานแล้วเนี่ย21FG 1RB ตั้งแต่เมื่อไหร่เนาะ ภายในนะครับวงจรเป็นแบบนี้ นะครับนะ สุดยอดมาก ทีนี้ดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดเบาๆก็ไปดูทรานซิสเตอร์ฮอล ทรานซิสเตอร์ฮอลนี่มีโอกาสเสียนะฮะแล้วก็เสียงจี๊ดจี๊ดมาจากภาคจ่ายไฟ ถ้าทรานซิสเตอร์ฮอลเสียก็ดู C-damp ด้วย C-damp ขาดไหม นะครับ ก็เป็นอย่างนั้นเดี๋ยวไปดูทรานซิสเตอร์ฮอลกันครับ ทีนี้มาดูทรานซิสเตอร์ฮอลกันดีกว่า ตั้งมิเตอร์คูณ1นะครับตั้งมิเตอร์คูณ1วัด CE ของทรานซิสเตอร์ฮอล ที่ ข้างไม่ขึ้นข้าง หากแม้นขึ้นสองข้างก็ช็อตเลยนะ มิเตอร์ก็คูณ1นะครับ ทีนี้นะทรานซิสเตอร์ฮอลก็อยู่ตรงนี้นะครับนี่ CE นะ โอ้ขึ้นแบบนี้เนาะสลับสาย ขึ้นแบบนี้เนาะ เห็นไหมครับ ปกติมันจะขึ้นข้างหนึ่งแล้วอีกข้างหนึ่งมันจะขึ้นแล้วลงนะครับ ทีนี้ถ้าเป็นแบบนี้ก็มีโอกาสที่ทรานซิสเตอร์ฮอตัวนี้จะช็อตแล้วก็เสียหายนะครับเพราะว่าก็ขึ้นสองข้าง ขึ้นแล้วไม่ลงเลยนะครับ ทีนี้ก็ทำการถอดทรานซิสเตอร์ฮอออกมานะครับเพื่อนๆถอดทรานซิสเตอร์ฮอออกมาเป็นยังไงบ้าง นี่เนาะทรานซิสเตอร์ฮอนะครับ จะขึ้นข้าง นะครับ สลับสายมิเตอร์จะไม่ขึ้นแล้วนะ เห็นไหมถ้าขึ้นแล้วก็พังแล้วนะครับทรานซิสเตอร์ฮอพังนะครับแบบนี้นะ ก็มีการรั่วช็อตที่ CE เป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ทีนี้พอทรานซิสเตอร์ฮอพัง ตัวนี้เขาจะมีปัญหาอยู่ที่ C-damp ด้วยนะครับ ดู C-damp หน่อยสิ C-damp เป็นไงบ้างนะครับ C-damp ตำแหน่งนี้ ตำแหน่งไหนอ่ะไม่เห็นอ่านเลยก็ตำแหน่งนี้ไงเนี่ยกำลังจะถอดอยู่นี่นี่ เพื่อนๆอาจจะไม่ค่อยได้ซ่อมแล้วหรอกครับตอนนี้มันเป็นทีวีในตำนานแล้วนะ จะมีตามบ้านนอกนะในเมืองไม่มีแล้วนะ ในเมืองเขา ไม่ใช้แล้ว บ้านนอกบ้านนอกใช้อยู่ เห็นไหมครับ772 772นะ เพื่อนครับนี่คือ C-damp นะครับ 772 1,600 โวลต์นะครับ มาดูว่า ขาดไหมนะครับ ผลปรากฏว่า C แดมขาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ C ขาดนะครับเดี๋ยวดำเนินการ72 600 ใส่เข้าไปแล้วก็ทีนี้ก็จะใส่ทรานซิสเตอร์ฮอลเข้าไป เพื่อลองดูนะครับจะใช้งานได้หรือไม่อย่างไรนะครับ เป็นแบบนี้นะเพื่อนๆดูนะครับ772นะที่มันขาดนะครับตัวนี้ขาดนะ เห็นไหมนั่น ไม่เห็นอะไรเลย นะครับทีนี้นะตัวนี้จะเอาใส่เข้าไป772นะมันจะขึ้นแบบนี้นะ เห็นไหมมีเลข8ขึ้นมาเนี่ย ปึ๊บ นี่ไง เห็นไหมเนี่ย ดูตัวนี้หน่อย เห็นไหม ตัวนี้ขาดนะเนี่ย นะ นี่นะจะใส่เข้าไปต้องได้ค่าแบบนี้นะ แสดงว่าตัวนี้ขาดไปแล้วนะ ใส่ตัวนี้เข้าไปแล้วใส่ทรานซิสเตอร์ฮอเลยนะครับ การนะครับในส่วนนี้ใส่ C damp เข้าไปแล้วก็ใส่ทรานซิสเตอร์ฮอ ทรานซิสเตอร์ฮอตัวเดิมมันเป็นตัวเล็กนะ ก็เลยหาตัวนี้มาใส่แน่ๆนะครับตัวใหญ่เลย ทีนี้นะครับไฟแบ็กก็เป็นเบอร์นี้นะ โอเค 6174V 6006W นะครับเพื่อน เพื่อนดูได้นะในกรณีที่เพื่อนได้เครื่องรุ่นนี้มานะครับ หากเป็น C ขาดนะครับ แล้วก็ทำให้ทรานซิสเตอร์ฮอพังนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นไฟแบกเบอร์ 6174V 6006E เนี่ย มัน C damp มันจะไม่ขาดนะมันจะพังไฟแบกเลยนะครับตามที่ดูนะเพื่อนๆก็ดูด้วยหากตัวนี้ C ขาด C damp นะ มันก็จะ ทรานซิสเตอร์ฮอพังนะ ไฟแบกก็ไม่ค่อยเป็นไรค่อนข้างทนนะครับแต่ว่า 6174V 6006E จะเป็นไฟแบกพังนะที่พบบ่อยนะครับในกรณีที่เพื่อนซ่อมรุ่นนี้นะเป็นรุ่นจอแก้วแล้วก็เก่าแล้วเนี่ยจะเจอปัญหาแบบนี้นะ นี่นะครับ772 1,600 โวลต์นะครับเป็น C damp นะครับอย่างนี้นะ อ่ะมาดูภาพกันครับ เอ๊ะบัตรไฟเข้าแล้ว แล้วทีนี้ก็มี AV ขึ้นแล้วเนี่ยนะเดี๋ยวเอามนต์พระมาหน่อยดิมนต์พระมาเทศหน่อยหนึ่งเนาะ โอเคนะเพื่อนนะสามารถที่ดูได้นะครับ พระอาจารย์ก็หน้าใสหน้าสวยหน้าหล่อแล้วนะ ใช้งานได้นะครับเพื่อนตัวนี้ C damp ขาดนะทรานซิสเตอร์ฮอช็อตนะครับ เราเพื่อนฟังนะครับหากเป็นเบอร์อื่น จะมีปัญหาเกี่ยวกับไฟแบ็กนะครับ ชมเรื่องตาจบไว้จบเลยนะจบคลิปวิดีโอไว้เพียงเท่านี้ เราพบกันใหม่นะ ในคลิปต่อไปคลิปนี้ลาจากไป